เสร็จไปหนึ่งครับ นี่นี่ครับผมยันแม่ลงไปเลย เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยสองหนึ่ง เรียบร้อยไป double kill ครับอู้เร็วเร็วเร็วโอเคโอเค เฮ้ยทางนู้นล่ะ เรียบร้อยครับผม triple kill ไปครับ โอ้ยเจ็บปวดเหลือเกินสอง อ้าว ลำเพจครับผมเฮ้ยเฮ้ยแองเกอร์มาว่ะแองเกอร์มาว่ะ ว้าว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 สวยแล้วครับผมอือหือ เฮ้ยยันแม่ลงไปเลย เร็วเข้าเร็วเข้าโอ้โหเสร็จกันติดอีก สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมมี Retro Reaper มาแจกเจ็ดรางวัล ว้าว Retro Reaper ครับผมคือ Reaper เวอร์ชันพิเศษยิงแรงกว่า Reaper ธรรมดา ห้าเปอร์เซ็นต์ สีฟ้าฟ้าสวยๆเด่นเป็นสง่าแบบนี้เลยเออคือมันจะดีใช่ไหม <laughs> เห็นมาตะไกลว่ามันคือ Retro Reaper นะแล้วความสามารถของเจ้า Reaper ครับผมเพื่อนๆน่าจะทราบดีเพื่อนๆน่าจะโดนกันมาแล้ว เจาะ force field เจาะค่าต้านทานเจาะ reflector ต่างๆได้ครับผมยิง Hog ยิงไททันยิง Nether ยิง Lynx เข้าหมดเลย <laughs> คือแบบเฮ้ย วิ่งเข้ามาส่วนยับนะดับไม่รู้ตัวครับผมว้าวและกติกาในการลุ้นรับ Retro Reaper ก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมเลยครับผมขั้นแรกกด Subscribe ช่องนี้ก่อนเลย หลังจากกด Subscribe แล้วครับผมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ ขั้นตอนที่สามผมหลังจากกดไลค์แล้วเนี่ยสำคัญมากๆเลยในช่องคอมเมนต์ด้านล่างครับผมเพื่อนต้องพิมพ์ hashtag DMBL hashtag DMBL นะครับผมเว้นวรรคตามด้วย ไอ ดี และ platform ของเพื่อนครับเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ Retro Reaper คนละหนึ่งอันแจกจำนวนเจ็ดรางวัลแล้ว ว้าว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 เฮ้ย ง่ายๆครับผมกติกาและ อัปเดต เก้าจุดสี่ ก็กำลังจะมาในไม่ช้านี้ครับผมแพะปีศาจของเรากำลังจะมาบุกสนามแล้วทั้งปืนลูกซองยิงในระยะสองร้อยห้าสิบเมตรนะเข้าเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมและแพะยังไม่ทันมา หุ่นปลาหมึกเดกอนก็ออกมาให้เห็นอีกแล้ว หุ่นหกปืนบ้าบอหูอัพกันกระจุยกระจายนะทีม เอ จี ไว้นะสำหรับอัปเดต เก้าจุดห้า ครับผมแต่ว่าเฮ้ยอัปเดต เก้าจุดสี่ เรามาอัพแพะเรามาลุยกันก่อนดีกว่าครับผมนะเฮ้ยเตรียมตัวรับแรงกระแทกสำหรับเจ้าแพะโอโชโคจิกันได้แล้วนะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย